การไต่สวนก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็คิดว่าเราก็ยังมั่นใจนะครับว่าทางด้วยข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแล้วก็เจตนาของเราเนี่ยนะครับ สามารถชี้ได้ว่ามันไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครอง
ค่ะสองชั่วโมงกว่าที่ได้ชี้แจงทั้งหมดเนี่ยมีอะไรที่ที่ยังค้างคาใจหรือว่ายังไม่ได้พูดไหมคะ
จริงๆก็มี ก่อนหน้านี้ได้ได้ทำคำชี้แจงมาก่อนนะครับ ในประเด็นสำคัญอยู่แล้วครับ วันนี้ก็คือหลักๆเป็นการมาตอบคำถาม ประเด็นที่ทางตุลาการเนี่ยอยากจะซักถามเพิ่มเติมเท่านั้น
หลักการที่เรามีการชี้แจงต่อศาลไปท่าทีของศาลเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
หน้าที่ของศาลก็มีคำถามหลากหลายครับ นะครับ แล้วก็ พูดได้ไม่หมดเพราะว่า
รายละเอียดลงไม่ได้
ระหว่างไต่ไต่สวนเนี่ย รอบคุณพิธากับรอบของผมเนี่ย ผมก็จะไม่ได้อยู่ในห้อง ครับ
แต่เราก็มั่นใจว่าเดือนหน้าเนี่ยผลจะออกมาก็ไม่มีทาง
ศาลก็นัด ฟังคำวินิจฉัยในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
ประเมินความมั่นใจให้หน่อยอะค่ะจากทั้งพิธาและพี่ต๋อมอะค่ะหลังจากที่ศาลนัดไต่สวนในวันนี้ความมั่นใจของเราเนี่ยยังยังเชื่อมั่นไหมคะว่าเราจะไม่ถูกตัดสินในทางลบ
มั่นใจเหมือนเดิม
คือเรายังเชื่อมั่นเหมือนเดิมนะครับว่าการเสนอร่างกฎหมายใช้กระบวนการนิติบัญญัตินะครับ ในการแก้ไข มาตราหนึ่งสองซึ่ง รวมถึง ประมวลกฎหมายอาญานะครับ ฐานความผิดหมิ่นประมาทหรือว่าทุกกฎหมายนะครับ เราก็ยังมั่นใจนะครับว่ามันไม่สามารถนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้ ครับเพราะว่าการเสนอร่างใดๆเนี่ย มันมีกระบวนการ
อืม ตรวจสอบอืม
ของสภาอยู่แล้วนะครับในการไม่ว่าจะเป็นวาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สาม
มีวุฒิสภา
ซึ่งจะต้องใช้เสียงส่วนใหญ่ของสภานะครับต้องใช้กรรมาธิการในการที่จะ คัดกรองพิจารณาตัวเนื้อหา ซ้ำก็ยังมีกระบวนการในการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับตั้งแต่ก่อนที่ร่างหากหากร่างกฎหมายผ่านสภาก่อนที่จะประกาศใช้นะครับก็ต้องถูกสามารถถูกตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญได้
วุฒิสภาอีก ซี เอ็ม เอ มาแต่มาอีกแล้ว
นะครับหลังประกาศใช้ไปแล้วก็ยังถูกตรวจสอบ
ซีเอ็มเอมาแต่มาอีกแล้วตัวไม่มา
ความชอบด้วยรัฐธรรมนูญได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยตัวมันเองเนี่ยการเสนอร่างกฎหมายเนี่ยไม่มีทางนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้
ค่ะคุณพิธาคะ
โอเค ครับใช่ครับ
ค่ะความมั่นใจจากที่ให้การไต่สวนในวันนี้อะค่ะเรายังคงมีความมั่นใจในในสิ่งที่เราชี้แจงต่อศาลไหมคะ
ครับมั่นใจครับก็กระบวนการก็ ราบรื่นดีในในส่วนตัวของผมก็รู้สึกพอใจกับ การได้แถลงข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายให้ ข้อสงสัยของของทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ
ปีหน้าสอง สองคดีเลยสองคดีใหญ่เลยก็กองรวมกันเดือนหน้าหมดเลย
ครับ ครับ ครับก็ยังก็อย่างที่บอกว่าว่าทุกสิ่งที่ ตั้งใจมาก็ตามความคาดหมายทั้งทั้ง องสองคดีนะครับก็ยังยังมั่นใจในข้อเท็จจริงหลายๆเรื่องใช่ไหมครับในเรื่องของรายละเอียดลงไม่ได้เพราะว่าก็ละเมิดศาลแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงว่าเรื่องการแก้ไขการข้อเสนอที่ให้มีการแก้ไขทางนิติบัญญัติไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาจากพรรคเราเป็นพรรคแรกใช่ไหมครับก็มีกระบวนการตั้งแต่สมัยของคอปของสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็ดีใช่ไหมครับผลออกมาก็คือสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บริหารสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วง หกสาม หกสี่ก็ดีการปรากฏตัวไม่ว่าจะเป็นของพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นพรรคเดียวไปในฐานะกรรมาธิการก็เยอะนะครับหลายๆพรรคก็ไปกันหรือแม้แต่กระทั่งการ พูดเรื่องเกี่ยวกับ การแก้ไขก็ไม่ได้มาจากแคนดิเดตนายกคนเดียวก็มีจากหลายๆท่านตามคำถามที่ปรากฏตามเวทีของสื่อมวลชนหลายๆสื่อมวลชนที่เป็นคนตั้งคำถามเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็น่าจะยืนยันได้ถึงเรื่องของเจตนาก็ดีในเรื่องของการดำเนินการก็ดีหรือว่าเรื่องของรายละเอียดก็ดีว่าเป็นกระบวนการทาง นิติบัญญัติที่ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ตามกฎหมายไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มี action อะไรที่ต้องการที่จะล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดนะครับ
ถ้าผลออกมาเป็นคุณทั้งสองคดีนะครับ คุณพิธาพร้อมที่จะกลับมา เอ่อเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลต่อหรือทำงานการเมืองในพรรคก้าวไกลต่อยังไงบ้าง
ไม่ว่าจะยังไงก็ยังทำงานอยู่กับพรรคก้าวไกลแต่ถ้าเกิดเป็นคุณก็หมายความว่าได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะในฐานะสส ส่วนบทบาทของพรรคก้าวไกลก็ต้องรอเดือนเมษาที่จะมีการประชุมวิสามัญใหญ่ตัวของผมก็ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดอะไรนะครับสามารถทำงานทางการเมืองได้ทุกได้ทุกรูปแบบแล้วไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมาลักษณะแบบไหนก็ยังทำงานทางการเมืองต่อได้ครับไม่ได้กังวลใจ
พิธายังมั่นใจว่านโยบายนี้เรายังจะสามารถใช้ในการดำเนินการของพรรคได้ต่อไหมคะ
เป็นเป็นนโยบายที่เกิดขึ้นในการหาเสียงชุดที่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ของสสชุดที่แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นสสชุดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีการหารือหรือไม่ได้การพูดคุยกันในพรรคเลยนะครับว่าปัจจุบันกับอนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไงก็ยังต้องอยู่ในมันยังเป็นข้อพิพาทกับศาลรัฐในในศาลรัฐธรรมนูญอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายในการหาเสียงคราวที่แล้วตามที่ได้ยื่นกกตไว้นะครับไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะมีการดำเนินการต่อหรือว่าอะไร
หากศาลวินิจฉัยมาในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือว่าให้เรายุติหรือยกเลิกนโยบายนี้มันจะส่งผลกระทบกับ จุดยืนการทำงานของพรรคก้าวไกลไหมคะ
ผมผมคิดว่าต้องรอให้คำพิพากษาตรงนี้ออกมาก่อนแล้วก็เป็นเป็นเรื่องของสสแต่ละคนเอกสิทธิ์แต่ละคน อยู่กับสถานการณ์บริบทบ้านเมืองที่มันแตกต่างกันไปคือตอนที่เรายื่นตอนหกสี่เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าบริบทของการเมืองตอนนั้นเนี่ยมันมีการใช้ความรุนแรงแล้วก็มีเรื่องของ คดีมหนึ่งหนึ่งสองที่เพิ่มขึ้นจากหลักสิบเป็นหลักร้อยนะครับตัวเลขก็สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบแปดในปีหกสามเป็นเยาวชนยี่สิบคนเพราะฉะนั้นในปีหกสี่เราเลยคิดว่าอันนี้คือเป็นทางสายกลางหรือเป็นทางออกทางการเมืองณตอนนั้นเพราะฉะนั้นแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละเวลาเนี่ยคุณต้องดูว่า สิ่งที่สำคัญในระบบยุติธรรมก็คือการได้สัดส่วน สัดส่วนระหว่างเมื่อมันมีการละเมิดเสรีภาพขึ้นมากับการลงโทษก็คงต้องได้สัดส่วนคราวนี้สัดส่วนเนี่ย พื้นที่ที่หาฉันทามติของคำว่าสัดส่วนได้ดีที่สุดก็คือรัฐสภาที่มี ข้อบังคับที่มีระบบทางนิติบัญญัติที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นทางที่เรายึดถือณตอนนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็คือต้องแล้วแต่สสแต่ละคนแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ คงมีองค์ประกอบหลายเรื่องไม่ใช่แค่ว่าคำพิพากษาจะเป็นยังไงเพียงอย่างเดียวนะครับ
ณวันนี้การให้ในชั้นไต่สวนมาสองครั้งในชั้นศาลแล้วค่ะอยากให้คุณพิธาประเมินตัวเองนิดนึงว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองจะกลับคืนเข้าสู่สภาทำหน้าที่สภาสส
ผมคงไม่ตอบเป็นตัวเลขแต่ก็ตอบว่าพอใจนะครับแล้วก็ถ้าให้ย้อนกลับไปได้อีกเท่าที่ตัวเองคิดตอนนี้ก็คิดว่าไม่ไม่มีอะไรที่อยากจะเปลี่ยนและอยากจะทำเพิ่มก็คิดว่าได้ทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้
พี่พายจะได้ comeback สภาไหมคะ
ก็ต้องรอคำพิพากษาทั้งยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบสี่มกราคมในการกลับมาสู่สภา
พยานพยานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่เป็นของก้าวไกลไหมคะที่เสนอต่อศาล
มีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด สี่ถึงห้า ท่าน อาจารย์วิทิตอย่างอาจารย์อาจารย์วิชิต อรุณกรอาจารย์ภูริก็น่าจะมาจากมหาวิทยาลัยครับส่วนใหญ่แล้วเป็นคณะรัฐศาสตร์คณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างๆที่มาให้ความความเห็นแต่ว่ารายละเอียดว่าท่านให้ความเห็นยังไงผมบอกไม่ได้
ค่ะเรียบร้อย
ครับนี่เห็นไอซีมีคำถามจาก ซี เอ็น เอ ป่ะครับ
Yeah, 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 Peter.
Are you right here?
Yeah. So right now there are so many cases regarding one one two section that unfairly, yeah, uh, about law enforcement. Do you think can you trust in the law enforcement in justice of Thailand?
I think that's I think that's really the main reason why we submitted the amendment back a couple of years ago, so that uh, the institution cannot be used as political uh, weapons to destroy opponents. And there's various reasons uh, that happened in the past um, that, that they used uh, the revered institutions such as the monarchy down to the, the political levels, which is something that is not good for any institutions. So that's the reason why we did it.
Do you think today case will leading to dissolving your party in the future?
No, if you look at the scope of the law, uh, if you look at the scope of the, uh, the accusation, it's uh, the, the worst situation is uh, that the Constitutional Court will ask us to, to stop the, the proceeding of the amendment going forward, and that's all. Nothing to do with party disbandment.
Thank you so much.
Thank you so much. Merry Christmas to those who celebrate. ครับสุขสันต์วันคริสต์มาสครับเจอกันปีหน้าขอบคุณทุกคนครับ มีความสุขมากๆเดินทางปลอดภัย
งั้นทำปีหน้าเลยนะ
นะขอ
เจอกันปีหน้าเลย
ขออวยพร Merry Christmas หน่อย
วันนี้ก็จะไป